ชวนคุณผู้ชมยังอยู่ในป่ากันอยู่นะคะ ไปดูการตกปลาแบบบ้านๆของชาวปกาเกอะญอที่บางกลอยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เขาใช้ลูกมะเดื่อเป็นเหยื่อล่อนะคะ มะเดื่อเนี่ยเป็นมะเดื่อป่าที่ขึ้นตามธรรมชาติอยู่บริเวณริมคลองแม่น้ำแต่ว่าต้องเป็นแหล่งน้ำที่สะอาดเท่านั้นค่ะ ตัวเหยื่อล่อนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสมบูรณ์ของน้ำและป่าที่นั่น บางกลอยเพชรบุรีนะคะ ลองไปติดตามภาพนี้จากแบงค์บางกลอยและจอนบางกลอยรายงานจากพื้นที่ค่ะ
ก็กับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการตกปลานะครับ ตกปลารอบนี้นะครับ คือผมใช้เบ็ดฝรั่งนะครับ เบ็ดฝรั่ง เหยื่อที่เราจะตกนะครับ ก็ลูกมะเดื่อนะครับ นี่ เรามาดูกันนะนี่ลูกมะเดื่อนะครับ วิธีการตกนะครับ ลูกมะเดื่อจะเป็นลูกไม้ชนิดที่อ่อนนะครับ เราต้องหากิ่งไม้เล็กๆนะเอามาเสียบ ให้มันเป็น มันอย่างนี้นะครับ ต้องเสียบปลายๆนะครับ นี่ครับ ต้องใช้อย่างนี้ ต้องเกี่ยวอย่างนี้ครับ เพื่อกันไม่ให้มันหลุดง่ายๆ ไม่ธรรมดานะครับลูกมะเดื่อของเรา ได้ดังเป้านะครับ ทุกคนน่าจะเห็นนะครับ นี่ปลาอะไรวะเนี่ยปลาพวงปลาพวง เรียกไม่ถูกอ่ะ
ในปลาพวงนี้แหละ
เป็นที่พึงพอใจนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะ เป็นตัวแรกนะครับ เดินมา เกือบ2 ชั่วโมง รีวิวลูกมะเดื่อนะครับ ถ้าคนไหนยังไม่เคยลองนะครับ ก็ลองได้ ซึ่ง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มมาแล้ว และพวกผมก็ต้องเดินทางกลับบ้านอีก
เป็นวิถีชีวิตที่ผูกโยงแล้วก็พึ่งพิงกับป่านะคะคุณผู้ชมแม้ว่ารูปแบบวิธีการจะปรับเปลี่ยนกันบ้างตามยุคสมัย แล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวบ้านยังคงรักษากันอยู่นะคะ ทีนี้น้องแบงค์กับน้องจอนบอกว่าปลาที่ตกได้เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็ตัว2ตัวนำไปรับประทานแล้วก็บริโภคกันในครัวเรือนนะคะจอนปักหมุดเล่าเพิ่มเติมค่ะ บอกว่าวิธีการตกปลาแบบนี้จะช่วยไม่ให้ปลาในธรรมชาติมันสูญพันธุ์ง่ายๆ เรียกง่ายๆว่าเป็นรูปแบบการอนุรักษ์อย่างหนึ่งคือตกทีละตัว2ตัวเพื่อบริโภคในครัวเรือนเท่านั้น นี่เป็นภูมิปัญญาที่เขาส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ชุมชนจุดนี้ค่ะ บ้านโป่งลึกบางกอยพิกัดที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามานะคะ เป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกับผืนป่าเด็กๆต้องเดินข้ามสะพานข้ามน้ำแล้วก็ เข้าไปในพื้นที่ที่จะเรียนหนังสือเนี่ยก็ลายล้อมไปด้วยป่าไม้นะคะอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะจุดนี้ถูกเล็งขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกครั้งหนึ่งคือพยายามจะยื่นมาหลายรอบแล้วนะคะและอีกครั้งหนึ่งจับตาในการประชุมครั้งที่ 44 ช่วงปลายเดือนนี้กับการเสนอให้พื้นที่บริเวณนี้เป็นมรดกโลกแต่คุณผู้ชมคะคู่ขนานกันหลายสิบครอบครัวที่บางกลอยกำลังทวงถามถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินนะคะเพราะว่าชาวบ้านหลายสิบครอบครัวไม่สามารถทำไร่ข้าวแบบหมุนเวียนตามวิถีดั้งเดิมของปากาเกยอได้ดังนั้นล่าสุดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยมีภาพความเคลื่อนไหวของภาคีเซฟบางกลอยเขาออกแถลงการอีกรอบหนึ่งค่ะจี้ให้3หน่วยงานภาครัฐนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็อุทยานแห่งชาติซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งรัดให้มีการเยียวยาชาวปากาเกยอที่บางกลอยคุณธีรเดชคุณอนุสาคะถ้าเราจำกันได้นะคะช่วงโควิดระลอก3ใหม่ๆนะคะ เมษาก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้นะคะเหมือนกับว่าจะมีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาแต่จนถึงนาทีนี้ที่ฉันพยายามจะตามข่าวมากที่สุดคือการจัดสรรน้ำบาดาลให้ชาวบ้านซึ่งไม่ใช่ข้อเสนอหลักที่ชาวบ้านต้องการเขาอยากได้พื้นที่ทำกินมากกว่าค่ะ
ที่ทำกินนี่ถือว่าสำคัญกับคนในพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ